ครับมื้อนี้ บ่าวคิมหันพามาหว่านแหครับ ปลาจาระเม็ดตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ บ่าวคิมหันสิพาไปลาบซอยครับ จากน้ำสาสดๆเลย อยู่ หั่นละ
ตายคือไฟแห้งใช่ปะ
อืม
ง่ายไงพ่อ
ขึ้นแค่นี้พอครับ ปลาจาระเม็ดตัวใหญ่
เอาตอนแบบยาวเลยเนาะ
เนื้อปลาจาระเม็ด ลาบซอยเมนูอีสานบ้านเฮาครับ เนื้อจะแข็งอันตันเป็นเนื้อ เป็นปลาประเภทกินเนื้อปลา
โอ้ยกะก้างบ่กินกินเนื้อมันหั่นนะ กินเนื้อมัน
ครับเมนูอีสานบ้านเฮา
เนี่ยโอ้ยเหมือนโพด มันกินก้างบ่ได้ครับปลากินเนื้อครับนี่ครับ
ปลากินเนื้อ ส่วนเนื้อเฮ็ดลาบซอยครับ ส่วนกระดูกต้ม มันครับ ปลาจาระเม็ด เฮ็ดตามเมนูอีสานบ้านเฮา กินข้าวทุ่งครับมื้อนี้ข้าวปลา เดี๋ยวสิไป เอาใบสะมงมาต้มใส่ ครับต่อไปสิไปเก็บใบสะมงครับอยู่ในป่า อย่างว่าคลิปหันพาไปขึ้น ขึ้นเลย ปีนกันเลยครับ ผ่าห่านเลย บ่าวคิมหันขึ้นครับ บ่เห็นไข่นกกระจอกวะล่ะ
โอ้ย
เกลือสันครับผม
คือเป็นซ่อนแต่ว่า ฮะ
มงยอดหลายบ่
เออ
บ่าวคิมหันบ่ บ่าวตีนสินพอหนกกระจอก พอไข่นกกระจอกด้วยครับ ต้มเตาดังทานครับ นี่ครับของดีครับ
สมง
ใบสมง สมธรรมชาติ เก็บจากป่าใหม่ครับ จะมีรสชาติเปรี้ยวครับ เปรี้ยวอมมัน ต้นสมง ต้มน้ำมาเดือดครับ
สุดยอดครับนี่เอาสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเอาแต่ยอด
เอาแต่ยอดมันน่ะว่าจะว่าสุดยอดนะ
ของดีในป่าบ้านเฮา
เสร็จปลา
ต้นสมงต้มปลาครับ
เดี๋ยวปลาใส่ที่หลัง
ใส่ เคี่ยวให้ใบสมงออก
เปรี้ยวรสชาติเปรี้ยว
เปรี้ยวๆเขายัง เอาปลาใส่ให้เราเบาชิมหันมาครับ
คิดเมนู
เดี๋ยวเขาซอยไว้ ลวกครับทีนี้ แขนตันเนาะ
โอ้ยทอง
เนื้อปลานี่แข็งดี
โอ้มันฟูขึ้นบักหลายมันเห็นบ่
อืมโอ้หลายกว่าเก่าว่ะ เพราะว่าน้ำซุปกะ สดต่อเนาะ เอาลวก
บ่ได้มักหยังเนี่ยครับนี่เอาแบบสดๆเลยลวกกวนเอา
ครับ ซอยก็ ล้วนเราเลย ครับเนื้อจะแข็ง
แบ่งจะตุ่มนี่แบ่ง <laughs> คือหลายแต่
ที่ต้มก็หลายอยู่ เพราะว่าแล้วเบิดปานใด
พอเนาะ
เนื้อแข็งครับเนื้อแข็งเพราะว่าเนื้อจะบ่พุย
แขนอันตัด
ปลาจาระเม็ดนี่เนื้อแข็งดีครับเพราะเป็นปลาเฮ็ดติดเนื้อเนาะ
นะครับ
ยำปัดๆบ่ต้องลวกคัก บ่ต้องสุกก็ส่ำ
นี่นะครับพอดี
เนื้อขาวๆเนาะ
โอ้ฝรั่งเบิ่งแน่เบิ่ง คนเชียร์เบียร์นำแน่ครับโอ้ยนี่แก้วเด้เอาถึงแน่บ่ถึงแน่
นี่ครับ ฮึบ พอลวกแล้วก็เอา กระดูกที่เราสับไว้ ต้มเลย เพราะว่าปรุงน้ำซุปเรียบร้อยแล้ว ปรุงลาบ
เอาพี่บ่
พริกผงลงไป
พริกป่น
เอาพริกป่น
ข้าวคั่วลงไป
พริกป่นลงไป
ใส่ได้อีสู้
ของแซ่บบ่ อูมามิ
ยังอย่าเฮ็ด
น้ำปลา คนเนาะ
อ่ะก็คนนะนี่ว่าเป็นหมาเลย
มาที่แล้วว่า อันนี้เป็นหอมรวมครับ โอ้ เริ่มคือมาแล้วคือมาแล้ว คือยังเหรอคือลาบปลาเนาะ
เขาเขาคั่วใส่อีกบ่ฮะ คั่วอีกน้อยอยู่เด้
แล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่า
ที่ซ้ำนี่เนาะ ใส่อีกก็สิบ่แหย่อีกโอ้ยข้อยแฮ่งบ่เคยเฮ็ด
เนี่ย
เมื่อคนไป
คนครับ <coughs> มันจะมุน
เว้ยจ้างก็บ่ม่วน
อ๋อเนื้อ
คันบ่เอาสากฟัก
เนื้อปลาจาระเม็ดแข็งนี่เนาะ
ตำเอา เดี๋ยว
มันยากครับเพราะว่ามันแข็งดีแล้ว เขาทาบ่
เอาเรื่อง
มันเหลือเนาะเขาทา ถ้าบ่แซ่บก็เอาใส่ อูมามิ
ใส่หลายแซ่บหลาย เดี๋ยว
เกลือใส่จักหน่อยเกลือบ้านเฮา เกลือสุก หอมครับหอมข้าวคั่วแล้ว
พอได้ได้บัดนี้
หอมรวมบ่
สิห้วยนะ
ฉีโรยหน้า
เด่นไหนพี่น้อง
หอมครับหอมแล้วหอมแล้ว
<laughs> ก็หอมแล้วหอมแล้วใส่บางหัน
ข้าวคั่วใหม่ๆแล้วก็ เนื้อปลาจาระเม็ด
อ่ะครับแล้ว
กลิ่นหอมครับ ท้องห้องจอกๆแล้วทีนี้หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
โอ้ เอา
โอ้ย น่ากินบ่ครับ
โอ้ โพดแล้ว
เสร็จแล้วครับ นี่ผักไปสะข้ามใบสะมง
คุย
ครับใบสะมงพันเลยครับ
มันตอนใหญ่โพด
แขนตันเลย ขอท่าบ่
สุดยอดครับ
นะครับ มันบอกคิวหันมันยกโปคือ สุดยอดเลยครับ
อ้า
นี่ผัก ใบสะข้ามเมื่อใบอะล่างใบพวก สมงตัว พริกครับผัก อันคือน้ำเก๊กฮวยก็มีครับ
เจ้าแจ๋ว
ความน้ำเก๊กฮวย มาครับกินข้าวเที่ยงครับผม เสร็จเรียบร้อยพร้อมลุย
ตัก ก่อนเอาไปให้แม่เจ้า
สุดยอดคือเก่า จากคือเก่าครับ
น้อยข้างนึง
ชิมบ่
มันเหลือบ่หลายสม